ลองจินตนาการดู ถ้ามีคนหนึ่งคุมทีมฟุตบอลมากถึง พันห้าร้อย นัด คุณคิดว่าเขาจะชนะได้กี่ครั้ง บางคนอาจตอบว่า ชนะได้ครึ่งหนึ่งก็ดีแล้ว แต่สำหรับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาทำได้มากกว่านั้น เขาพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ถึง สามสิบแปด ถ้วยรางวัล และชนะเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของทุกเกมที่ลงสนาม เฟอร์กูสันไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีม แต่คือเครื่องจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เคลื่อนผ่านยุคสมัยของฟุตบอลอังกฤษ เขาเดินเข้าสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมแผนการและความอดทน แต่สิ่งที่ผู้คนจดจำไม่ใช่เพียงแค่ถ้วยรางวัล สามสิบแปด ใบ ที่วางเรียงราย หากแต่การสร้างวัฒนธรรมที่ทำให้ทีมกลายเป็นผู้ชนะ ลองนับกันอย่างง่ายๆ จาก พันห้าร้อย นัดที่เขาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ แปดร้อยเก้าสิบห้า นัด หรือคิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เสมอ สามร้อยสามสิบแปด นัด หรือ ยี่สิบสองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์และแพ้เพียง สองร้อยหกสิบเจ็ด นัด หรือ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนชัดว่าเกือบทุก สาม นัด จะมี สอง นัดที่ลงเอยด้วยชัยชนะ การรักษาสถิติระดับนี้ต่อเนื่องยาวนาน คือสิ่งที่ยกระดับความคาดหวังของสโมสร จากอาจจะดี กลายเป็นต้องได้ แต่สถิติอย่างเดียวไม่อาจเล่าเรื่องได้ครบ มันคือเพียงฉากหลังของสิ่งที่เฟอร์กี้สร้างขึ้นมา การกล้าดันดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ การเสริมทัพที่เฉียบคม การปรับแท็กติกเล็กๆ หลังพักครึ่ง หรือแม้แต่การดุด่าเสียงดังในห้องแต่งตัว ที่ทำให้นักเตะกลับมาโฟกัส สิ่งเล็กๆ เหล่านี้รวมกันจนกลายเป็นนิยามของวัฒนธรรมแห่งชัยชนะ ที่สโมสรอื่นยังต้องมองตาม และเมื่อทีมต้องการการพลิกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยเล็ก ถ้วยใหญ่ หรือแม้แต่ค่ำคืนที่เกือบพังลงมา เฟอร์กูสันก็มักจะมีสูตรลับเล็กๆ ที่ใช้ได้ผลเสมอ สิ่งที่โลกจดจำในท้ายที่สุด ไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือถ้วยรางวัล แต่คือความต่อเนื่อง ผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลายเป็นองค์กรที่รู้วิธีชนะบ่อยครั้ง จนทำให้ถ้วยแชมป์ดูเป็นเรื่องธรรมดาไป แฟนบอลอาจชี้ไปที่ถ้วยรางวัลเป็นหลักฐาน แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ คือความคิด ความสม่ำเสมอ และการปรับตัวให้เข้ากับโลกฟุตบอลที่เปลี่ยนไป นี่คือบทเรียนจากเฟอร์กูสัน ชายผู้คุม พันห้าร้อย นัด และพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า สามสิบแปด แชมป์ ไม่ใช่แค่สถิติ แต่คือเรื่องราวของโค้ชที่เปลี่ยนทั้งสโมสรให้กลายเป็นวัฒนธรรมแห่งผู้ชนะ